สาวเมืองไทยสวยบาดใจบาดตา เมืองนอกเมืองนาก็ไม่ถูกตาต้องใจ
ใครๆก็รู้ว่าเจ้าหญิงช่างมีเสน่ห์ หนึ่งเดียวสำหรับฉัน ไม่มีใครเหมือนเธอโดยสิ้นเชิงเลย
เหนืออีสานใต้ ไปทุกภาค
เฮ้ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพอดี พาแฟนกิน พอดีวันนี้มันมีแก้วมาใหม่ท่านผู้ชมนะครับเป็นแก้ว4ภาคนะครับผมแต่ละภาคนี่หน้าตาจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม วันนี้อยู่กันที่ PTT Station อุดรดุษฎีกิโลเมตรที่121ก็คือทางไปอุดรหนองคายนะครับโอเควันนี้เราจะมาทุกท่านมารีวิวแก้ว4ภาคท่านผู้ชมโอ้โห4ภาคไม่รู้เป็นยังไงนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยป่ะเข้าไปเลย นี่นะครับนี่คือแก้ว4ภาคจาก Cafe' Amazon นะครับซึ่งจะมีทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคใต้นะครับอยู่4ภาคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเรามาดูแต่ละภาคกันเริ่มจากภาคกลางนะครับภาคกลางนี้ ก็จะมีภาพสถานที่จากวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วมีเสาชิงช้าและก็มีรถตุ๊กๆนะส่วนภาคใต้นะครับก็จะมีมัสยิดนะครับมัสยิดมีว่าวนะแล้วก็หนังลุงนะครับที่รู้ๆกันภาคใต้มีหนังลุงนะ
และก็มีสัญลักษณ์ของหาดสมิหลาที่สงขลานะครับ
ภาคเหนือนะครับตรงนี้ภาคเหนือ
ที่ภาคเหนือนะครับมีดอยสวยๆเยอะมากมายเลย และที่ขาดไม่ได้ก็คือร่มบ่อสร้างที่เชียงใหม่
นี่นะครับนี่คือลายภาคอีสานนะครับผม ที่โด่งดังเลยก็มี
ปราสาทหินเขาพนมรุ้งที่บุรีรัมย์นะครับ มีบั้งไฟพญานาคที่ยโสธร และก็มีไดโนเสาร์นะครับ ซึ่งจะพบเห็นได้ที่ภาคอีสานบางพื้นที่นะครับ
นี่เขาก็จะแถมตัวติดหลอดมาด้วยนะครับวิธีการติดหลอดง่ายๆครับ แค่สอดนะครับผม นี่ครับในกล่องผู้ผลิตเป็นของบริษัทอินเตอร์โปรพาร์ทจำกัดนะครับผม ส่วนเวลาที่เปลี่ยนสีนะครับก็จะ 20-30 วินาทีนะครับหลังใส่น้ำเย็นนะคือต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าใครที่เป็นสาวกของ Cafe' Amazon แล้วหลงรักประเทศไทยแล้วก็มาเจอกับ character ของ Cafe' Amazon นะครับก็คุณก็จะหลงรักแก้วสี่ภาคไปอีกนานเลยทีเดียวนะครับผมโอเคส่วนราคานะครับอยู่ที่
149 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ไปตำกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กระดิ่งและอย่าลืมกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมได้มีผลงานดีๆต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับขออิงกับภาคอีสานก่อนแล้วกันครับภาคอื่นค่อยอิงต่อนะ